คนไทยสะดุ้ง รัฐบาลตัดงบบัตรทอง 2,400 ล้าน กองทัพไม่ฟังประชาชน เดินหน้าซื้อยานเกราะต่อไม่รอแล้ว กลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ ค้านมติครม.ดึงงบบัตรทอง 2,400 ล้านบาทคืนมาจากทำร่างพรบโอนงบประมาณ วงเงินกว่า 100,000 ล้านบาท ประชาชนข้องใจหั่นงบรักษาพยาบาล ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ทั้งที่ควรจะเพิ่มให้ด้วยซ้ำ หวั่นกระทบสร้างภาระการเงินโรงพยาบาลทั่วประเทศ นายนิมิตเทียนอุดม กลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ กล่าวว่าตามหลักการรัฐบาลไม่ควรตัดหรือดึงงบจากหน่วยงานต่างๆคืน เพราะทุกแห่งต่างได้รับจัดสรรงบประมาณอย่างจำกัด ภายใต้เหตุผลและแผนดำเนินงานในแต่ละปี ที่สำคัญตามแนวทางดึงงบคืนนั้น ก็ระบุชัดว่าต้องไม่ส่งผลกระทบกับเงินในสัดส่วนที่ใช้สำหรับรัฐสวัสดิการ สิ่งที่รัฐบาลควรทำคือ ใช้เงินจากงบกลาง หรืออาจจะใช้วิธีการกู้เงินเข้ามาเพิ่มเติม เพราะเป็นก้อนที่ไม่กระทบ หรือมีภาระผูกพันกับการบริหารงานของหน่วยงานใดๆ ซึ่งภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ ถือเป็นภาระหน้าที่หลักของโรงพยาบาล และหน่วยงานด้านสาธารณสุข จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมาตัดลด หรือดึงงบประมาณคืน เพราะยิ่งจะส่งผลกระทบกระเทือนต่องบประมาณบริหารงาน ที่ในภาวะปกติก็มีอยู่อย่างจำกัด และเงินทุกก้อนมีเหตุผลต้องใช้จ่าย ตามกรอบงบประมาณที่ได้รับจัดสรรในแต่ละปีอยู่แล้ว ค่อนข้างตกใจว่าทำไมครม.ถึงมีมติดึงเงินรักษาพยาบาลประชาชนกลับคืนไปถึง 2,400 ล้านบาท เงินจำนวนนี้ถือว่าไม่น้อยเลย แทนที่ในฐานะกองทุนที่มีบทบาทรักษาพยาบาลผู้ป่วย กลับต้องไปรับจัดสรรหรืออุดหนุนงบประมาณเข้ามาเพิ่มเติมด้วยซ้ำ แต่นี่กลับถูกตัดงบประมาณลดลง และในสถานการณ์ที่ยังไม่มีวัคซีนรักษาโรคโควิด -19 โดยตรง ในปีงบประมาณหน้าอาจต้องเพิ่มงบให้ด้วยซ้ำไป ไม่เฉพาะงบบัตรทองเท่านั้น แต่รวมถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วย ก็สมควรได้รับงบเพิ่มเติม เพื่อต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้